สวัสดีครับช่างหนึ่งครับวันนี้จะมาตัดต่อปลายขากางเกงยีนEVISUแบรนด์ดังระดับโลกของญี่ปุ่นนะครับ ครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่แหละครับเอานำกางเกงEVISUมาตัดต่อปลายขาจริงๆลูกค้าซื้อมาแล้วมันสั้นนะครับก็คือมันจะมีขนาดไซส์ความยาวของมันนั่นเองครับเสร็จเรียบร้อยเอามาให้ช่างหนึ่งต่อให้ครับEVISUเป็นกางเกงยีนแบรนด์ดังญี่ปุ่นนะครับของญี่ปุ่นครับแต่ดังระดับโลกเลยทีเดียวนะครับลูกค้า จะค่อนข้างพิถีพิถันหน่อยเพราะราคามันค่อนข้างแพงหลักหมื่นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นดีไซน์เฉพาะของมันมากๆนะครับ ลูกค้าบอกว่าปลายขามันสั้นอ่ะแล้วก็ไปได้ปลายขาตัวอื่นมานะช่างหนึ่งก็มาตัดต่อให้จริงๆปลายขาเดิมก็ยังอยู่นะแต่ว่ามันใส่แล้วมันยังสั้นอยู่ไปได้ขอบมันมาแล้วก็ช่างหนึ่งก็ตัดต่อให้แบบแน่นๆนะครับตัวนี้ไม่ได้เย็บแบบเขาเรียกว่าไม่ได้เย็บลูกโซ่นะเย็บจากอุตสาหกรรมของช่างหนึ่งเนี่ยแต่เป็น สไตล์งานของช่างหนึ่งคือเส้นมันจะ ใหญ่ๆอ้วนๆอ่ะแน่นๆครับนี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งจัดให้เต็มๆครับรับงานออนไลน์ทั่วประเทศไทยครับ add ไลน์เบอร์โทร 0813977955 หรือ LINE ID NUNG7955 ครับบริการทั่วไทยครับสอบถามเข้ามาได้ครับสามารถรีเซ็ตส่งใหม่ได้เลยครับEVISUก็ไม่ว่ายั่งครับช่างหนึ่งแก้ไขรื้อได้ใหม่ทั้งตัวครับคำถามยอดฮิตครับลูกค้าสอบถามว่าร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดไหนครับร้านช่างหนึ่งอยู่บ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีปักใต้บ้านเราครับเมืองหอยใหญ่นั่นเองครับก็สามารถส่ง เสื้อยีนกางเกงยีนที่มีปัญหามาแก้ไขกับช่างหนึ่งได้ครับรับบริการทั่วไทยครับถ้าเกิดวัดไม่เป็นส่งแบบมาตัวนึงก็ได้ไม่มีปัญหาช่างหนึ่งลอกการบ้านเก่งไม่ใช่ลอกแบบนั่นเองนะครับก็จัดให้หล่อๆครับทั่วไทย เสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยงานตัดต่อปลายขากางเกงEVISUแบรนด์ดังระดับโลกจาก Japan ญี่ปุ่นเอง เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมส่งงานครับ ช่างหนึ่งเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการครับร้านช่างหนึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับลูกค้าสามารถใช้บริการหรือติดต่อสอบถามเข้ามาผ่านทาง Facebook Fanpage หรือทางไลน์ได้ตลอดเวลานะครับ ขอบคุณมากๆครับติดตามชมรีวิวคลิปหน้าครับว่าช่างหนึ่งจะทำงานอะไรแบรนด์ไหนนะครับขอบคุณมากๆครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ